สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ ครู JIRAYU THONGDee นะครับ มาพูดในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการจบการจัดการเรียนการสอนร่วมกันในห้องเรียนนะครับ ดังนั้นนะครับ ครูจึงจะมาพูดทักทายนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับนักเรียนตลอดระยะเวลาที่ได้จัดการเรียนการสอนนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ รหัส วสามศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ภาคเรียนนะครับ ตลอดภาคเรียนที่สอง ตามหลักสูตรแล้วก็ตัวชี้วัดที่เราได้เรียนกันมานะครับ เนื่องจากว่านะครับการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนนี้นั้นนะครับ นักเรียนทุกคนเนี่ยได้ทราบ แล้วก็ตระหนักเป็นอย่างดีว่าการเรียนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะครับ ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดสภาวะที่ ค่อนข้างเครียดนะครับ ทั้งเรื่องการเรียน การป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ด้วยเวลายังต้องดำเนินต่อไปนะครับ การเรียนก็จะหยุดเรียนไม่ได้ จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ วิถีการดำเนินชีวิต และรูปแบบการเรียนที่เปลี่ยนจากเรียนในห้องเรียนนะครับ เป็นเรียนแบบออนไลน์ หรือจะเรียกว่า onsite หรือออนไลน์ก็ได้ หรือจะเรียนทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ รวมกันก็ได้นะครับ ทำให้นักเรียนบางคนเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนตนเองได้ หรือบางคนก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตนเองตลอดเวลานะครับ ด้วยยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ ด้วยเทคโนโลยี หรือว่าจะเรียกว่ายุคสังคมนิยมวัตถุหรือยุควัตถุนิยมนะครับ แต่นั่นเป็นเรื่องที่เราจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับ แต่นักเรียนก็สามารถทำให้ครูเนี่ยได้เห็นต่างออกไปนะครับ เนื่องจากว่าผลการเรียนที่ปรากฏชัดเจน และว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ ไปได้อย่างดีนะครับ ตลอดตลอดระยะเวลาการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้ ครูเองเป็นกังวลเรื่อง เวลาเรียนนะครับ ที่จะให้นักเรียนได้ไม่เต็มที่ ครูจึงต้องขออภัยนักเรียนไว้ในณโอกาสนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะครับ ที่ครูตั้งใจนะครับ หรือไม่ตั้งใจก็ดี นั่นเป็นเพราะ ครูต้องการให้นักเรียน ได้ความรู้ และกระตุ้นให้นักเรียนตระหนักในหน้าที่ของตนเอง จนสุดท้ายนี้นะครับ จนสุดท้ายก็ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนว่านะครับ สิ่งที่ครูเน้นย้ำนะครับ จำจี้นะครับ จุกจิกกับนักเรียนนั้นนะครับ ส่งผลให้นักเรียนเนี่ยได้ผลการเรียนที่ดี เต็มตามศักยภาพของนักเรียนเองนะครับ สุดท้ายนี้ครูมีสิ่งที่จะขอความช่วยเหลือจากนักเรียน เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย นั่นก็คือการทำแบบประเมินการสอน และแสดงความคิดเห็น เพราะตลอดภาคเรียนครูเป็นผู้ประเมินนักเรียนนะครับ แต่มาวันนี้นักเรียนจะเปลี่ยนบทบาทมาเป็น ผู้ประเมินครูนะครับ เพื่อให้ครูนั้นนะครับ ได้นำผลการประเมินไปปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไปนะครับ นั่นแสดงว่านักเรียนได้เปลี่ยนบทบาทเป็นครูเพื่อพัฒนาครูต่อไป ครูจะแนบแบบประเมินนี้เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็ในกลุ่มไลน์ของนักเรียนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็ขอความร่วมมือกับนักเรียนนะครับ ในการทำแบบประเมินการสอนครั้งนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ประสบแต่ความสุขนะครับ สมความปรารถนา นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ ขอให้โดนนะครับ ค้นหาความสุขของตนเองให้พบในเร็ววันนะครับ สวัสดีครับ